เด็กๆยังไปรบกวน เงินของพ่อแม่มาซื้อหาของแพง ของที่ดีกว่าคนอื่นชนะคนอื่นอยู่นั่นเอง มันก็เป็นการฝัง ความผิดพลาดลงไปในจิตใจ ผิดหลักพุทธศาสนาไปในทางจิตใจไม่ใช่สายกลาง เอาละไหนๆเมื่อพูดถึงคำว่าสายกลางหรือตรงกลางอย่างนี้แล้วก็อยากจะพูดให้หมดหมดเสียเลย ขอให้ช่วยสังเกต หรือว่าจดจำไปด้วย ไอ้กลางกลางเนี่ยมันประหลาดที่สุด เอาตั้งแต่ว่า ไม่ดีและไม่ชั่ว ถ้าดีดีมันก็หลงรักถ้าชั่วมันก็โกรธเกลียดอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางไม่ไม่ดีและไม่ชั่ว การสอนให้ยึดมั่น ในความดีจนเมาดีบ้าดี <laughs> ผิดผิดเหลือประมาณ ไอ้ดีนี่เป็นของที่เมาได้นะ ไม่เหมือนกับความถูกต้อง ไอ้คำว่าดีมันเป็นสิ่งที่เมาได้ ไม่บุญไม่บาปอ้าว พระนิพพานน่ะไม่บุญไม่บาป ไม่ดีไม่ชั่ว แล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์ มันอยู่ตรงกลาง ไปศึกษาไอ้คำว่ากลางกลางจากคำเหล่านี้สิ ถ้าดีมันก็หลงรัก ถ้าชั่วมันก็เกลียดกลัวหรือว่ามีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าสุขมันก็หลงรักถ้าทุกข์มันก็มีปัญหาเกลียดกลัวอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าบุญมันก็เมา ถ้าบาปมันก็ เกลียดหรือว่ารุนวาย นั้นอย่า สุดเหวี่ยง สุดโต่ง ที่เรียกว่า extreme อย่า extreme ฝ่ายใดเลย ฝ่ายดีก็ไม่เอาฝ่ายชั่วก็ไม่เอาฝ่ายสุขก็ไม่เอาฝ่ายทุกข์ก็ไม่เอาฝ่ายบุญก็ไม่เอาฝ่ายบาปก็ไม่เอา เนี่ยเป็นคำใหญ่คำคำคำใหญ่ๆคำหลักๆมีอยู่อย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราก็สอนให้คนดีให้ยึดดีให้ยึดมั่นในความดีเน้นกันแต่เรื่องความดีดีดี อย่างมากก็ทำให้คนบ้าดี ดีไม่ได้ แล้วก็ไม่เคยสำเร็จประโยชน์ด้วย เพราะมันเป็นสิ่งที่ ไปเอาเขาแล้วมันก็กัดกัดเอาเหมือนกัน ทั้งชั่วทั้งดี ไปเอากับมันเข้ามันกัด เจ็บปวด หรือจะพูดให้ฟังยาก แต่จริงที่สุดอีกทีว่าทั้งผิดและทั้งถูกนะไม่เอา เอาอยู่ตรงกลางระหว่างไม่ผิดและไม่ถูกอย่างนี้ไม่กัดไม่กัด ไม่สุขไม่ทุกข์สุขก็กัดตามแบบสุขทุกข์ก็กัดตามแบบทุกข์ บุญก็ทรมานใจตามแบบบุญบาปก็ทรมานตามแบบบาปไม่เอาอยู่ตรงกลาง ถ้าจะใช้คำพูด ที่เป็นภาษาวิทยาศาสตร์หรือของธรรมชาติ ก็ว่าไม่เอา ทั้งบวกและลบ บวก positive ก็ไม่เอาลบ negative ก็ไม่เอาไม่เอาทั้ง positive และ negative อยู่ตรงกลางนั่นแหละคือมัชฌิมาปฏิปทา บวกมันก็กัดอย่างหนึ่งลบมันก็กัดอย่างหนึ่งคือมันขบกัด แล้วในที่สุดมันก็จะไม่รู้สึก ดีหรือร้าย ความคิดนั่นก็จะไม่ไปในทางว่าดีนิยมดีหรือนิยมร้าย จะไม่มองเห็นจะไม่มองสิ่งทั้งปวงในฐานะเป็นออปติมิสต์ มองเห็นดีไปหมด และก็ไม่มองเห็นสิ่งทั้งปวงในฐานะเพสซิมิสต์ ไม่เห็นว่าอะไรชั่วหรือร้าย คนที่ศึกษาพุทธศาสนา อย่างที่มีชื่อเสียงว่าเป็นนักปราชญ์ แล้วก็ยังศึกษาผิดเขียนไว้ผิดผิด นักปราชญ์นักศึกษาเยอรมันที่ ชื่อโชเปนแอร์โชเปนเอาเออร์โชเปนเอาเออร์อ่านกันว่าโชเปนแอร์ คนนี้เขียนว่าพุทธศาสนาเป็น pessimistic ทั้งที่ได้รับชื่อเสียงว่าศึกษาพุทธศาสนามามาก นี่ใส่ร้ายพุทธศาสนามากเกินไป ว่าพุทธศาสนาสอนแต่เรื่องทุกข์สอนแต่เรื่องความทุกข์มีลักษณะเป็น pessimistic นี่อย่าใส่ความพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ พุทธบริษัททั้งหลายอย่าใส่ความพระพุทธเจ้าว่าสอนแต่เรื่องทุกข์เรื่อง pessimistic เพราะท่านสอนวิธีดับทุกข์ ว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่ดับได้ ตามธรรมชาติมันมันเป็นทุกข์แต่ว่าความทุกข์นั้นมันดับได้ คือทำอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วมันก็ดับได้ ดังนั้นพุทธศาสนามันไม่ใช่ สอนให้มองโลกในแง่ร้าย สอนโลกให้สอนให้มองโลกในแง่ที่ว่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย คืออิทัปปัจจยตานั่นนะ คำนี้จะจำไว้เถอะว่าอีคำว่าอิทัปปัจจยตาน่ะคือคือความหมาย ของคำว่าสายกลางยิ่งกว่าคำใดๆถ้าเป็นอิทัปปัจจยตาแล้วจะเป็นกลางยิ่งกว่าใดๆไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ไม่บุญไม่บาปไม่อะไรทุกอย่าง มีชีวิตอยู่อย่างที่ไม่ไม่เป็นทาสของความดี ไม่เป็นทาสของความชั่วไม่เป็นทาสของความสุขไม่เป็นทาสของความทุกข์ ทุกคู่ทุกคู่ มันผู้ที่มีชีวิตอย่างนี้มัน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 อิสระที่สุดไม่มีความทุกข์เลย การที่มีฝรั่งหลายหลายคนจะมาศึกษาพุทธศาสนาเพื่อจะมี ชีวิตแบบ middle way เขาเข้าใจถูกแล้ว แม้ว่าเขาจะยังปฏิบัติไม่ได้แต่ว่าเขาเข้าใจถูกแล้ว ทีนี้คำว่าสายกลางเนี่ยมันก็ กลางทุกคู่แหละทุกคู่ทุกคู่ไม่ใช่เฉพาะที่ยกตัวอย่างมาแล้วไม่กี่คู่ ดีชั่วสุขทุกข์บุญบาป ทีนี้มันก็ว่า กี่คู่ ที่เรียกว่าคู่ตรงกันข้ามอะ dualistic คำพูดที่เป็นคู่คู่ มีตั้งหลายสิบคู่ เช่นว่าสวยและไม่สวยอย่างนี้มันก็คู่หนึ่งไม่เอาทั้งนั้นแหละไม่เอาทั้งสวยและไม่เอาทั้งไม่สวยเอาที่ตรงกลาง คำว่าแพ้คำว่าชนะนี่ก็คู่หนึ่งไม่เอาทั้งนั้นแหละแพ้ก็ไม่เอาชนะก็ไม่เอาแต่อยู่ตรงกลาง เพราะว่าชนะมันมีปัญหาอย่างผู้ชนะแพ้มีปัญหาอย่างผู้แพ้มันไม่เอาอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเรียกว่าสงบ ถ้าไม่กำไรไม่ขาดทุน ถ้ามีกำไรก็ไม่ดีใจถ้าขาดทุนก็ไม่เสียใจ เนี่ยมันมันอยู่ตรงกลาง มันมันอยู่ระหว่างได้ระหว่างเสียไม่ได้ไม่เสียฉันจะเป็นคนที่ไม่รู้จักได้ไม่รู้จักเสีย รู้จักจะเป็นไปเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองตามตามเรื่องของมัน จนกระทั่งในที่สุดมันก็ มาถึงไอ้คู่ที่เข้าใจยากเข้าใจยากขึ้นมาทุกทีทุกที เช่นว่าไม่เป็นหญิงไม่เป็นชายอย่างนี้ ใครอยู่ได้ที่ตรงนั้นสบายที่สุด อยู่ได้ตรงที่ไม่เป็นหญิงหรือไม่เป็นชายนะถ้าอยู่ได้ในสภาพนั้นแล้วก็จะไม่มีปัญหาเลย ถ้ามีเป็นชายก็มีปัญหาอย่างชายมีเป็นหญิงก็มีปัญหาอย่างหญิง กี่คู่กี่คู่ขอให้ช่วยนึกเอาเองนึกเอาเองก็ได้ไม่ไม่มีทางผิดนะแต่ถ้ามันเป็นคู่ตรงกันข้ามแล้วเอาตรงกลางเสมอไป นั่นน่ะคือมัชฌิมาปฏิปทา ในที่สุดจะพบว่าไอ้ความว่างนั่นแหละอยู่ตรงกลางที่สุด สุดยอดคำเดียวพอ ไอ้ความว่างนั่นมันอยู่ตรงกลางที่สุด มันไม่เวียงซ้ายเวียงขวาเวียงหน้าเวียงหลังเวียงบนเวียงล่างเนี่ยมันว่าง พระนิพพานว่างอย่างยิ่ง พระนิพพานเนี่ย ไม่ไม่เอียงไปทางไหนหมด ว่างอย่างยิ่งนั่นคือเครื่องหมายของการอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนี้เรามันมียึดถือไอ้ความเป็นคู่ มากเกินไป รวย หรือจน มั่งมีหรือยากจนอย่างนี้อยู่ตรงกลางนั่นอย่าอย่ามีความรู้สึกว่ามั่งมีอย่ามีความรู้สึกว่ายากจน อยู่ตรงกลางนั่นแหละจะไม่มีความทุกข์เลย นี่เดี๋ยวนี้มันมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างรุนแรงเรื่อง กำไรขาดทุนเรื่องได้เรื่องเสียเรื่องแพ้เรื่องชนะเรื่องยากจนเรื่องมั่งมี มันก็เป็นทุกข์ โดยไม่จำเป็นมีความทุกข์โดยไม่จำเป็น เอาแล้วเป็นอันว่า ได้พูดถึงเรื่องพุทธศาสนา มีหลัก หัวใจ คือมัชฌิมาปฏิปทา แต่ละประเด็นแต่ละประเด็นที่พูดมาแล้วนี่มันมีลักษณะ เป็นคู่มือ เป็นคู่มือสำหรับจะจำไว้ จะกำหนดไว้ อย่าให้มันพลัดตกออกไป นอกนอกแนวนั้น คำว่าคู่มือคู่มือคือบอกให้รู้ไว้เป็นหลัก สำหรับจะ ถือเป็นหลัก แล้วมันจะไม่พลัดออกไปนอกนอกนอกแนว จะอยู่ตรงกลาง คือมีความถูกต้อง คำว่าถูกหรือผิด ถ้าถือความหมายเอาไม่ถูกต้องมันกลายเป็นคู่ตรงกันข้ามเหมือนกัน แต่ถ้ามีความหมายคำว่าถูกถูกอย่างอย่างถูกต้องแล้วก็จะไม่เป็นคู่ตรงกันข้าม มันมามาอยู่ในพวกกลางได้เหมือนกันคำว่าถูก นี่มันแล้วแต่คำพูดของคนพูดหรือภาษาพูดของชน ของพวกไหน คำว่าถูกถูกถูกต้องนะพอจะใช้ได้แต่ถ้าว่าถูกที่เป็นคู่กับผิดนั้นใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันถูกสมมติ เป็นความถูกโดยสมมติที่คนเขาสมมติให้ว่าถูก สำหรับนักเรียนก็อยากจะพูดว่าคำว่าสอบไล่ได้กับคำว่าสอบไล่ตกยาวเลย อย่าเอาทั้งสอบไล่ได้อย่าเอาทั้งสอบไล่ตกเลยอยู่ตรงกลางสบายกว่า ถึงว่าสอบไล่ได้มาก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องยึดถือเรื่องสอบไล่ได้ ก็ไม่ไม่ลิงโลดไม่ไม่เหลิงเจิ้งทั้งสอบไล่ตกก็ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้หรือฆ่าตัวตายเพราะสอบไล่ตกมันก็อยู่ตรงกลางอย่างนี้ ดำรงจิต อยู่ใน กลางอยู่ตรงกลางดำรงจิตอยู่ตรงกลาง นี่คือหัวใจพุทธศาสนาที่รู้จักกัน ไปทั่วโลกแล้วว่า Middle Way ถ้าเราใช้คำว่า Middle Way มันเป็นอิสระคือของธรรมชาติ ถ้าใช้คำว่าพุทธศาสนาศาสนานั่นศาสนานี่มันเกิดเป็น ของหมู่ของคณะของบุคคลมันมีอะไรมี authority ของคนนั่นของคนนี้ของพวกนั่นของพวกนี้ขึ้นมา อันนี้ก็ไม่ถูกตามหลักของพุทธศาสนา ถ้าจะถือว่านี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า องค์นี้มันก็ไม่ถูก มันก็ต้องมาเป็นกฎของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติที่มันมีอยู่อย่างนี้ ที่บุคคลคนนี้พบแล้วมาสอนพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างเดียวกันหมด นั้นคำสอนอย่างนี้จึงไม่ใช่เฉพาะของพระพุทธเจ้าองค์นี้นะไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าองค์นี้นะของทุกองค์นะถ้าเป็นพุทธศาสนา สอนเรื่อง Middle Way เหมือน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปตามเหตุตามปัจจัยที่เรียกว่าอิทัปปัจจตาหรือปฏิจจสมุปบาทนั่นนะ ถ้ารู้ข้อนี้แล้วจะไม่เห็นว่าดีหรือชั่วได้หรือเสียแพ้หรือชนะกำไรหรือขาดทุนไม่มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนั้นอย่างนั้นเท่านั้น นี่เราเราเลยไม่ถูกผูกมัด เราเป็นอิสระ อยู่เหนือสิ่งที่จะบีบคั้นจิตใจ เอาละประเด็นสุดท้ายที่พูดในวันนี้ก็คือเรื่อง ทางสายกลาง นี่ข้อความเบื้องต้น พูดมาได้ไม่กี่ข้อ ยังจะต้องไว้ไว้พูดต่อไปในวันหลังอีกวันนี้มันก็หมดเวลาและหมดแรงที่จะพูด ขอ ย้ำความเข้าใจนิดว่าตั้งใจจะพูด คำพูดที่ใช้เป็นคู่มือ สำหรับถือเป็นหลักในการที่จะศึกษาและปฏิบัติ พระพุทธศาสนา ตลอดถึงการที่จะเสวยผลจากการปฏิบัติในหลักพระพุทธศาสนา ให้เป็นคู่มือคู่มือ สำหรับคนทุกฝ่าย คือคนภายในชาวในพุทธในวงพุทธอยู่แล้วหรือคนนอกวงพุทธก็ตาม จะใช้หลักนี้เป็นคู่มือสำหรับศึกษาพุทธศาสนาได้ การบรรยายนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว อาตมาขอยุติการบรรยาย ในวันนี้ ให้เป็นโอกาสพระคุณเจ้าสวดบทพระธรรม คณะสาธยายให้เกิดกำลังใจ ในการที่จะศึกษาและปฏิบัติพระพุทธศาสนาสืบต่อไปในบัดนี้